ครับ เคยมีการพูดนะครับว่า คล้ายจะเป็นคนบอกเรื่องเสียงที่ผมได้ยินนะฮะ ณ ขณะที่ผมนั้นกำลังนอนอยู่ในตัวไฟฟ้าภายในครับ ณ ขณะที่ผมนอนอยู่ในตัวไฟฟ้าภายในตลอดระยะเวลา 7-8 ปีที่ผ่านมานะฮะ คล้ายกับมีบางอย่างนั้นมาควบคุม เหมือนผมนอนฉี่ครับ เมื่อสมัยปี 62 หรือปี 63 นะครับ ผมนอนฉี่ครับ แต่นั้นผมนอนอยู่ตัวภายใน กำลังจะปรับขยายตัวขึ้น แต่ว่าเกิดการนอนฉี่ครับ เมื่อปี 62 เนี่ยผมนอนฉี่ หลังจากนั้นมีคนพูดภาษาเขมร พอผมนอนฉี่ผมสะดุ้งตื่นครับ มีคนพูดภาษาเขมรพูดว่า นู่ วิเดโนมนะ นู่ วิเดโนม ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็บอกว่า นู่ มันนอนฉี่ หลังจากนั้นมีเสียงผู้หญิง ผู้หญิงมีแค่คนเดียวพูดว่ามันนอนฉี่ครับ มันนอนฉี่ หลังจากนั้นคล้ายได้ยินเสียงคนที่บอกผมเรื่องคลื่นเสียงที่ผมได้ยินพูดว่า เอ๊ะ ปกติมันไม่เคยนอนฉี่นะ ปกติมันไม่เคยนอนฉี่นะ กูดูมันมาตั้งนานนะฮะ คนบอกเรื่องคลื่นเสียงที่ได้ยินไม่รู้คุยกับใครว่า เอ๊ะ ปกติมันไม่เคยนอนฉี่นะ มันไปนอนฉี่กับใคร อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า แล้วมันไปเอากันกับใคร เห็นมันพูดว่าทหารตั้ม มึงปล่อยให้ไปมีอะไรกันกับทหารตั้มได้ยังไงนะครับ หลังจากนั้นผู้ชายคนหนึ่งที่มีการด่าว่าพระราชินีหลวงรัชกาลที่ 9 บอกว่า พระมหากษัตริย์ดัดสันดานทหารตั้มนะ ว่าพระมหากษัตริย์ดัดสันดานทหารตั้ม ว่าทำการแพร่โรคเอดส์ไม่ยอมหยุดครับ ทหารตั้มที่มีนายอยู่ในระดับกระทรวงกลาโหมครับ ทหารตั้มมีนายอยู่ในกระทรวงกลาโหม แล้วก็มีตัวในการเรียกใช้งานนะ เพราะ ณ ขณะที่ผมเข้าไปเห็นทหารตั้มเนี่ย ผมพูดเรื่องเสียงที่ผมได้ยิน หลังจากนั้นผมปรับระดับในตัวภายในเพื่อที่จะดูว่าทหารตั้มนั้นเป็นคนของใคร ทหารตั้มมีระดับใหญ่อยู่ในกระทรวงกลาโหมนะฮะ ถึงเขาจะเป็นโรคเอดส์ ถึงทหารตั้มนั้นจะเป็นโรคเอดส์หรือไม่โรคเอดส์เนี่ย มันก็เป็นสิทธิของเขา เขาอยากจะไปมีเพศสัมพันธ์กับใคร มันก็ไม่ได้ไปหนักอวัยวะเพศของใคร ถูกไหมครับ แต่การปั่นอย่างนี้มีการพูดว่าพระมหากษัตริย์ตอนนี้ดัดสันดานทหารตั้มอยู่ ว่าทหารตั้มนั้นทำการแพร่โรคเอดส์ไม่ยอมหยุด เขามีตัวในการเรียกใช้งาน เขามีตัวอยากเอากับใคร เขามีตัวคอยหา แต่คนที่ปั่นเนี่ยมันช่างสอดรู้สอดเห็น หรืออยากจะยึดตัวของชาวบ้าน น่าแปลกดีไหมครับ